ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ตามข่าวดีประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ครับ ล่าสุดรัฐบาลได้มีการประกาศแจกเงินบัตรคนจนเพิ่ม สองร้อย บาท เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ซึ่งจะได้มากสุดนะครับ คนละ ห้าร้อย บาทนะครับ เงินนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าก็คือเงินรูดซื้อไม่ใช่เงินสดนะครับ สมมติว่าในทุกวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนนะฮะ คุณได้รับเงิน สองร้อย บาท คุณจะได้เงินพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย รวมกันเป็น สี่ร้อย แต่หากว่าวันที่หนึ่งคุณได้รับเงิน สามร้อย บาท คุณจะได้เงินพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย มากสุดก็คือ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งจะให้งวดเดียวเท่านั้นในเดือนมกราคม หกหก นี้นั่นเองครับ ดังนั้นในเดือนมกราคมนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังใช้ได้ปกติครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย พิเศษสุดคนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวจากช่องสตางค์มีเดียนะครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ